แมว อืม ได้กิน ใช้บักม่อนเด้ เออ นี่แหละบักม่อน เบิ่งหางมึงนะเออท่านขอดแล้วบักม่อน สบายดีพี่น้อง
ทอดกรอบไม่ขม
สบายดียามเช้าเช้าพี่น้องจ้า ของวันอาทิตย์ พี่เพิ่นคนสวยเพิ่นเข้าครัวพี่น้อง ทอดปลาหมึกให้น้องกิน <laughs> ซื้อมาฝากยังทอดให้กินอยู่พี่น้องจ้า พวกเสียงเกี่ยวหญ้ากันสนั่นอยู่หน้า เออ เขาเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวติดๆหน้าหนูนะพี่พู้อยู่หลุมพู้น อิหยังหม่อน หึ บ่ จักแมวตัวใดมานอนเทิงหัวหนูเมื่อคืนนี่ ยุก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 อยู่ <coughs> บ่อนนอนเพิ่น หากบ่ได้ร้อนบ่พี่เมื่อคืนนี่
บ่ มันเดิกๆมามันก็ ประมาณตีสามตีสี่พี่เวลาว่ามันเย็นอยู่
อืม เย็นของของบ่ปิดพัดลม
เปิดปิดได้ย้านนอนบ่หลับ
<laughs> แม่นพี่หนูหนูก็ว่าอยู่ อยู่บ้านน่ะหนูบ่ปิดเลยได้ หนาวหนูก็ตุ้มผ้าห่มเข้าไปอีก
น่ะถ้าหนาวพี่อยู่อยู่บ้านอยู่กรุงเทพคือกันถ้าหนาวพี่ก็ตุ้มผ้าห่ม
จ้ะ
ถ้าปิดแอร์พี่ก็นอนบ่หลับพี่ก็ต้องตื่น
ปิดแล้วมันเป็นจักนอนบ่อยากสนิทคันปิดน่ะ
มันหายใจบ่ออกเลยแหล้ว
แม่นจ้ะ
ตัวนี้มันยังมีโอกาสโล่งเด้อยู่พุ่นน่ะถ้าปิดแอร์น่ะนะมันเหมือนแบบ ถ้าปิดแอร์เราเปิดน่ะเราเปิดม่านนี่นะมันก็สิโอเคน่ะ
จ้ะ
ในม่านที่มันสองชั้นมันเป็นม่านแบบกัน ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อืม
ยามเว็นสิแดดส่ำใดก็ช่างปิดม่านแล้วบ่รู้ดอกว่าแดดแรงบ่แรง
จ้ะ บ่จื้อแล้วบ่พี่ฝันเมื่อคืน
จื่อบ่ได้ฝันอิหยังบุฝันฝันฝันเห็นเหมือนพ่อแม่เพิ่นมานั่งยิ้มให้
นั่นเด้ อื
แต่ว่าลาวน่ะล่ะจำได้ว่าตอนแรกน่ะฝันว่าลาวมายิ้มให้แล้วก็เที่ยวสองก็ฝันว่าเอื้อยน่ะ
ม โอ้
ว่าพี่ไปหาขัวกุจีกับกฐินได้บักหลายหนึ่ง
อื
เอามาทอดพี่รวยเป็นคนทอดเพิ่นละทอดบ่สุกให้พี่กินพี่ก็เลยว่ามันบ่สุกเดี๋ยวค่อยทอดเองพี่เลยว่าน่ะ
ม
ไปขัวกุจีสองสองป้าหลานผู้นี้ <laughs> อยู่ในนากุจีหลายหลายเลย
เพิ่น เพิ่นรับรู้แล้วเนาะพี่เนาะ
ฮะ
เพิ่นรับรู้แล้วอะ
รับรู้แล้วไปจุดธูปให้เลาเมื่อวานแต่พี่ย่างมาเมื่อวานนี่พี่เหม็นเหล้านะว่าผู้ใดกินเหล้าขาวล่ะที่พี่ถาม
จ้ะ เพิ่นถามพี่แล้ว
ผู้ว่า พี่พี่พี่มาฮอดแป๊บเดียวพี่ว่าผู้ใดกินเหล้าขาวขาวพวกโตว่าบ่มีกินคนกินเหล้านะว่ะ
จ้ะ
ก็เลยว่าโอ้แสดงว่าเพิ่นมามาได้นี่แล้วเพิ่นรู้แล้วเพิ่นมาทักแล้ว
แม่นจ้ะพี่
บ่สุกบ่สุกแล้วมันเหี่ยไปน้ำมันขนาดนี้ล่ะมันสุกอยู่ดอกปลาหมึกน่ะลงไปแป๊บเดียวเขาก็เอาขึ้นแล้วเขาบ่ทอดให้มันไหม้ดอกมันขม
สองพ่อลูกก็ลงเกี่ยวหญ้า สวยๆก็ลงเกี่ยวข้าวบ่าวบอยพี่น้อง ดีแท็กเพิ่นสิไปรับจ้างเอาเงินตัวมื้อนี้หรือแนวใด อ้าว
เมื่อแล้วจังหันน่ะ
เออ มาฝากจังหันนี่แหละบ่เห็นบ่พี่ <laughs> คนที่สองมาฝากจังหัน มึงได้หยังจังหัน โอ้ยแกงหน่อไม้ กูได้ทอดไข่อีหยังอีหยังลูก เออ มีมีมี เออ มาอุ้มเอาโลด
ย่างมาหาโหลดแต่หนอ
ก็สิให้อั่นพ่อและเมื่อ แล้วเขายังลงเกี่ยวหญ้าจักหน่อยพุ่นละ อีเอื้อยก็ขึ้นมาผากตะกี้นี่ ถึกจุซุเฮาพี่น้องจังหัน จุละห้ามื้อ เดือนหนึ่งมันวนมาทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย <coughs> เอ้ยกฐิน อีร้อยนอนหลับเบิดคืนบ่เมื่อคืนนี่ม่วนบ่นอนนำป้า โอ้ย บัดป้าเมื่อนี่แล้วสิกินฮอดป้า หมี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  ลงไปมันหลับต่อติ
ก็บ่ได้ไปวัด
โตแสบ
แบ่งแบ่งไว้มันส่ำกันก่อน
หยังม่อน อืม <laughs> แมว บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย เขาเรากินจนแจ้งอะลีเนาะคันบ่แจ้งเขาก็บ่ปิด รถก็จอดไว้อยู่หันเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง อีนกระเทยน้อยนมโตพี่น้อง พ่อของนางอาปาให้พ่อดีแท็กพี่น้องลุงเสี่ยว <laughs> ป้าพ่อมึงเขาได้หลายปะนี่บ่
ได้เบิดหมดเลย
เขาคือให้เจ้าหลายแท้ซะ
เอาให้หมดเลย
อืมพี่น้องป๊าดบักหลายเลยพี่น้องจนเต็มของเฮามาเทลงเนาะ
เอาเมียบ่ให้บ่โอ้ย ปล่อยให้เป็นไล่
เออ อันนี้แนวโปรดเฮาพี่น้องกระปู เอ๊ะเอ๊ะ ของโปรดพี่น้องจ้า แต่ว่า
ได้ยินอยู่อาจารย์
พี่คนสวยเพิ่นกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเพิ่นกินแบบ กินหยังก็ได้กินข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้เนาะ
บ่ได้ลงโต้งเลยนะลงก็ เต็งหน้าไม่รอ
เพิ่นกินบ่หลายพี่น้องเอ้ย
หือ
หุ่นเพิ่นก็ดีงามอีก โอ้ยขอบใจหลายๆเพิ่นมาเยี่ยมมาเยือน ฮักแพงกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย กะคบกับเพิ่นกะ ก็โทรคุยกันตลอดนั่นแหละพี่น้องแต่บ่ได้เห็นเนาะ อันนี้ยุงกัดเด้อพี่น้องเด้อยุงกัดตาเมื่อคืน มันก็เลยเป็นแบบนี้สวัสดีเด้อพี่น้องดู โอ้ย ไปแตนตอดบัดนี้พี่น้องเอ้ย จะแม่นยุงกัดใส่บ่กัดมากัดตา สามมื้อพุ่นแล้วสิแบบนี้พี่น้องเอ้ย อืมผาของหนู อุ๊ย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  พี่น้องจ้าตำบักถั่ว แมงเทนเอาลงมาให้ตะกี้นี่พี่น้อง แกงหน่อไม้
กินได้ยินละที
จีกระปูพี่น้อง พี่เพิ่นว่ากินได้อยู่จีกระปู
กินนอน
เพิ่นกินง่ายๆพี่น้องเอ้ย เพิ่นกินลางเทื่อก็กินน้ำเฮาบ่ได้ได้เป็น ว่าบ่ได้เอาเกลือนำเฮ้ยกระปูนะ
บ่อยู่รถ คือเพิ่นก็บ่อยากเนาะ
เพิ่นบ่เอาบ่
อีกระแตน้อยต้นเจ๊ดำเอาเมื่อนะพี่มันกินข้าวหลายได
บ่
กินข้าวหลาย
พาหมู่กินเด้อ
กินดีดอกก็กิน ลาบ่กินอีกบ่ลูก
มากระถินน้อย
บ่กินดอก สิกินแนวใหม่
เดี๋ยวหนูสิหุงข้าวเด้อพี่มื้อแลง
ฮะหูมีหยังกินข้าวนี่ก็ได้ บ่เป็นหยังเดะล่ะ
พี่กินแล้วอยู่บ่
โอ้ยเนาะมันก็เฒ่าคือกันเห็นว่าก็ได้
ดึงดึงดึง
เป็นหยังสิกินบ่แล้ว
มามา เปิดแล้วสำบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่สาวเพิ่นก็เป็นกันเองพี่น้องเอ้ยสำบายสำบาย กินข้าวเหนียวก็กินน้ำกินได้ในหมดพี่น้อง
มึงดูให้ยุงกินตาข่อยบ่
โอ้ยข่อยขวมหัวไว้แล้วก็แล้ว
กินก็กินโตตัวนี้มันลุกมาขึ้นลุกมานั่งเกา
มาน้องกฐิน น้องนี่แท็กไปเกี่ยวข้าวพี่น้อง
เพราะมันมีแขวง้ำ
ปูพี่
บ่มีแถวหยังบ่
พี่สิจำเอา
บ่เป็นตาเลียโตน
อืม
เมื่อแขวช่องเหลมเคย แขวข้างหนึ่งมันก็หยำบ่ได้ เพราะว่ามัน
ปลาเอามาตะวัด
หาพยายามป้อนมา
เราก็สิเฮ็ดกินเอง
เนาะ เออ
อ่าอยากได้เงินสามร้อยเข้าไปละ
อย่างนั้น
เขาไปหาแนวกินก่อน
โอ้ย บักม่อน มึงออกใกล้ๆแน่หางมึงนะ
หาแนวกินก่อน
ตัวหนึ่งเลยเหรอ
บายบาย
เห็นอยู่นะว่ามัน มันกับไปไปมาๆดูผีมันมัน
ไปที่เพื่อหลวงพระบาง
จำบ่พี่
ว่าบุกเนาะ
อืมแซ่บ
พ่อสิเห็ดหยังกิน
สั่งกระเป๋าลืมบวง
ท้องเห่าแล้วเที่ยว ต้องผมเมีย
ไป
ผม
เอาลูกเลยเหรอ
ลูกกับเล่ากับหายไปพุ่น
มารับจ้างเฉย
เอ้า
เอ้ย
ตอนสามร้อยเลย สามร้อยลงหกโมงขึ้นหกโมง
ลงหกโมงหกโมง เขาลงหกโมงอยู่บ่นะ
อืม ตอกโปงเข้ามา
อืม น้องเห็ดอันบ่เผ็ดที่เห็ดจาง
ว่านี่เขาเจ้าอยากได้อัน อยากได้ถ้วยได้บ่วง
ๆค่ะ
ว่านเหรอ
พอแล้วละ
อ๋อไม่ว่าก่อนมาคู่มา
อืม
ป้าอยู่อยู่บ่
ว่า
อยู่
มาเด้อ
กินข้าว
สวัสดีค่ะ
อืมมาเล่นในอาทิตย์บ้าลูก
ได้กี่รอบมาฝากป้าน้อย สวัสดีครับ
จ้า
ทำไมเด้อ
สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ขึ้นมาขึ้นมาข้าง
กินลูก
ขึ้นมาโลด
บนมากินข้าวแล้ว
เนื้อใช้เสืองามอ่ะ
<laughs>
มา
พี่ลูกไปไปข่าวนั่งกระทินนี่ลูก
มาทางพี่มาทางพี่มาทางพี่ มาเขาเขาคางป้าไปกินข้าวน้ำป้าก่อน
มามาสามารถพักข่าวน้ำเปล่า
บังกล้องป้าเด้อ
พักกันกินแล้วข่าวนะ
เห็นยังอะยังอะนี่
กินกันนะ
กี่ดอก
เอามาให้ใคร
พี่รอ
โอ้ย
หลวงมา
มามาปลาแทกหรือมาให้ปลาน้อย
ต้มมาม่าไปต้มกิน
มาให้ป้าน้อย
เออขอบใจหลายๆเด้
ขอบคุณค่
โดย
อ
ะ
บ่มีเวลาไปคุดป้า
เออ
อืมจ้า
มาแม่สองคน
ใช้ใช้อะไรไปคุณ
ก็เลยอันแม่มินนี่เพิ่น
มากินข้าวน้ำปลาลูกมาไว้
กินบ่กินข้าวกับ
มาน้องน้ำ
เขากินแล้วพออีมิน
จัก
มา
มากิน
ห้องก็ฮักก็มา
นี่มิน
ลูกมาไว้
นี่
จะเป็นเก่า
ฉันลุงให้
น้องน้
อืมไป
ได้
ำมิน
ต้มไปไปต้มมาให้น้องกินน้ำไป
มานั่งลูกไว้ไว้
กินข้าวก้อนกินข้าวก้อน
มาไว้บ่ต้องอายมาโลดเลยไว้
โดย
มานั่งข้างป้าไปเร็ว
มาเร็ว
แม่มินนี่ว่าบ่มีแนวฝากป้าน้อยแล้วก็เลยซื้อจิโร่เพิ่นว่า <laughs> บ่มีเวลาไปขุดครับ
จ้า
จ้า
มาลูกมา
มาเร็ว
มิน
เมื่อวานนี่ผัดจุ่มน้องผัดบ่อยู่พากันขึ้นเหนือแล้วก็มื้อนี้ผัดสิมาเกี่ยวข้าวก็เลย
อนุญา
ไปตลาดผัดเพิ่นก็เลยเห็นจิโร่แล้วโอ้ยซื้อไปฝากป้าน้อยก่อนเพิ่นว่า
เออ วันนี้วันศิลเนาะ
โดยโดย
วันศิลน่ะนั่งสิไปร่วม ถูกศิลกับผัวเพิ่นน่ะขี่รถจักรไป
แม่น ขึ้น
พูดแหละ
อืม
เซโนครับ
มาพี่น้องมากินข้าว
ทางดำ
แม่
บอยลงคอย
โดยโดยลุง
ลูก
มามากินต้มมาม่ากับเอื้อยกฐิน
ลูกชายไปแล้วก็เลี้ยงงัว
อืมเดี๋ยวเอ้ยต้มเพื่อ
<laughs> อยากอาย
กินอยู่
อยากอาย อยากอาย
อืมกินตัวอ่ะ
ต้มมาม่า
เฮ้ยคนน้อยนี่
กินน้ำกัน
ไปต้มมากินน้ำกันอืม
ได้ห่อนั่นนะลูก
ไปได้ครับพี่เอิญมื้อคืนนี่นอนหลับดีป่ะครับ
หลับอยู่จ้ะมันเมื่อยรถ
เพราะ
ครับ <laughs> เมื่อยนั่งรถเนาะครับ
นี่ถามว่าเผ็ดไหม
แม่นจ้ะ
ครับผม ไปลูก เมื่อ เมื่อก่อนครับ
เนี่ย เนี่ยไม่กินต้มมะม่าเนี่ย
มาเกี่ยวข่าวอยู่นี่นะ
เออมาเกี่ยว
อืม
มาเกี่ยวเขาละ อันมาแม่เอาทุกคนลงเอาจีรอมาให้ป้าก่อนว่ะ
บ่ได้อยู่เล่นน้ำเอื้อยบ่ได้สองคนน่ะ
ถึงเมื่อแล้ว ครับนะครับ
จ้าสวัสดีครับ
ครับ เมื่อส่งเล็กน้อยจากเสียลงมาเกี่ยวเขาน้ำจุเพิ่น
อืมอืม
แคบแคบแคบ
ป้าว่ากินข้าวน้ำป้าน่ะก็เล่นน้ำเอื้อยกะทินเลยก็บ่ อันนี้กะทินเพิ่นไปเล่นน้ำ
อยากให้กระทินมาเล่นน้ำ กระทินกับผมเมื่อแล้วเลย
เออทินป้าป้าบ่ได้แล้ว
เออ
ถ้าป้าเมื่อยแล้วเพิ่นสิเหงา
กระทินเล่นน้ำป่าแล้วมึงมีแต่เจ้าแล้วมาเล่นน้ำป่า
ลงมายืนพี่แล้วเจ้า
ลงมาเล่นพี่เด้อลูก
โอ้ยจ้ะ
ใครเลยทิ้งที่รถขึ้นไปเอา สองคนลากสามรถ
ไปนะ
มีแต่หัวน้องหนาว
อาหารมันเลย เอาหมด ไก่
มันติดเหรอวะ อุ้ย
อืมเอาตูดมันนี่ให้มัน
ติดแหละ
ดังไฟเองบ่นั่นน่ะ
เอาหมดเอา
หรือเจ้าเฮ็ดให้
ไป
เอาถ่านใส่แล้วลูกไฟยังอยู่
ติดแล้วแม่เขาเอาถ่านใส่ นี่ติดเรียบร้อยถ่านอันนี้มันพอตกมาใหม่
อืม แล้วจะบ่กินเขา
เอาหมอกระทะก่อนเด้อ
เดี๋ยวจะลองมาผ่าป้าป้าก็กินบ่เป็นบัด
หมอกระทะเด้
แกง
เอาหมอแกงด้วย อืม
ปลาดำลงมาแล้ว
ได้เอาหน้ามาเทิงนี่ได้นี่กูอยากเห็นที่เทียงสิอันสะเนือนนั่น
เบิ่งแม่ข้างหลังปะ เริ่มมัน เริ่มเสียฤทธิ์เลยนะ
ดื้อบ่ ถ้ากับเย็นหน่อยดื้อบ่
บ่ ข้าวสิต้มมันห่อเอา
ตกลงจะเอาเป็นเจาะหรือเป็นห่อ
ต้มบันนอก
ฮะ
เป็นห่อ
ต้มแล้วก็สิเทลง
ต้มเป็นห่อ ก่อน
โอ้ย
ที่รอบ้านเฮาแซ่บต่อ อืมกดมันนะเพื่อน อืมมันไข่
บ้านพี่เอิ้นพี่ปู
นี่ห่ออย่างใหญ่
ยุงเทพ บ่แม่นมาแพงบ่น่ะ
อยากพี่บ่ฮู้พี่บ่กินไงพี่ก็เลยบ่ซื้อ
อืม
พี่รถแล้วก็บ่กินคือกัน
มีหัวปลานะฮะมัน ปล่อยทอดเอาแล้วเนาะปลาตัวลุงกลมเอาให้นะ
ไปหาปลาขวดปลาถิน ไปหาหาปลาขวด
หน้ามันขอเลย
ก่อนแล้วตัวเครื่องเครื่อง
แล้วได้ให้ได้
อืม
อืม
น้ำมือเศร้า กับน้ำมือแรง ตอนเพลน คือในนี่มันแดด
โอ
เนาะมันแหละเขาจะเป็นอ้ย่างได้
วัน ลงไปครับปลาตัวเตี้ยมเตี้ยมเอ้า ได้ได้มากน่ะลุงกบบ่ฮะ หรือของน้อยนั่น
เอาคืนแล้วเด้อของ
อืม
มือยังมัน
ว่าเขาค่าแขว เขาหรือกลาง
รู้
กลาง
นั่น
แล้วเอาหัดกินบ่เป็นนั่นน่ะ
<coughs> บอกคือบักอันนี้
พ่อแบ่งไปนั่น
ไม่ออกละ เอาทิม
อย่ากินเด้อติด
เฮ็ดเฮ็ด
คอเด้
บักม่อนมันกินเป็นมันเคยกินนะกิน แมวจุนี่แบบมันกินแต่ขาวได้พี่
อืม
อยู่ในเทียงหน้านะ เคยไปกินแมวกิน ม่อนละห่วย เหลือ
หน้าตาคือหนูสิง
ผมมันแนมหนาพี่ผม
ปลามันตีอันนี้เนาะมันใหญ่เลยแพง
ลูกพึ่งบอก
ปลาตีบ่เห็นบ่
เอามาเลี้ยง ซ้ำอีหยังอ่ะ